สวัสดีค่ะป้าทิพย์นะคะ วันนี้ป้าทิพย์พามาดูว่านพญาจงอางโบราณนะคะ จะไม่เหมือนพญาจงอางที่ป้าทิพย์นำเสนอคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบโบราณ ใบเขาจะออกกลมนะคะ นี่ ต้นก็จะลายเหมือนงูเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ป้าทิพย์ปลูกกับ ดินเลยค่ะ ไม่ได้ลงกระถางเลยนะคะ ดูลักษณะก้านใบเขานะคะ อันนี้เขาเรียกว่า พญาจงอาง ว่านพญาจงอางโบราณนะคะ นี่ป้าทิพย์ให้ดู นะคะ แบบโบราณใบจะกลมนะคะ ให้ดูอีกครั้งค่ะ ใบอ่อนเขาแดดจะส่องนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะก้านใบเขา เดี๋ยวให้ดูหลังใบนะคะ อุ้ย นี่ใบอ่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ